ถ้าปลูกบักพร้าวแล้ว ได้ซิมแล้วรสชาติบ่ดีบ่หวาน เนื้อกินบ่แซ่บมีวิธีแก้บ่ลุงหนวด
นี่ครับ
จ้า
เพิ่มเกลือครับ เพิ่มเกลือครับมันประทันอันนี้ก็เพิ่มอีกศูนย์ศูนย์หกสิบครับ
ศูนย์ศูนย์หกสิบท้ายหกสิบ
แม่นครับ นั่นแหละครับเม็ดสี สีอย่างสีชมพูบ่มันออกสีออกจากแดงๆเนี่ยนะครับ
ค่ะ
นั่นแหละครับ มันมีตัวเดียวเลยครับตัวนั้นเพิ่มมันจะเร่งหมากด้วยเฉพาะเร่งหมากเร่งแป้งครับมันจะเพิ่มรสหวานกันมาเลยครับ
อืม
ลองเบิ่งครับของไผที่กินแล้วบอกพร้าวว่ามันมาหวานนะครับ
ค่ะ
ใส่ล่องเบิ่งครับ
ถ้าน้ำมันสมเนาะ
แมนครับ
มัน บ่หวานใส่ศูนย์ศูนย์หกสิบ
บักพร้าวนี่ปรุงนี่เลยครับปรุงรสชาติได้เลย
ใส่ประมาณต้นละเท่าใดลุงหนวด
ขันต้นใหญ่กะขันใส่ดูกะต้นละโลพ่อครับ
ต้นละโลดุนี่หมายถึง
ขันโดนๆใส่ เดือนละเทือครับ
ประมาณเดือนละเทื่อเนาะ
แมนครับ
โอ้ถ้ามีทุนก็ใส่เลย
แมนครับ ใส่ประมาณ สองสามเดือนเนี่ยมันก็สิปรับเองมันดอกบัดนี้มันปรุงได้มันก็สิหวานไปเลยครับบัดนี้
ค่ะ
แมนครับ
โอ้ บาสูตรที่เฮ็ดให้บักพร้าวจับหน่วยดกจังซี่ มีแนะนำพี่น้องเฮาบ่
ผมเรียนสูตรเสมอครับ
ค่ะ
สิบห้าสิบห้าสิบห้าเนี่ยนะครับ
ค่ะ
สูตรเสมอคือบ่ออกคือยี่ห้อบ่เกี่ยวครับ
ยี่ห้อ ยี่ห้อบ่เกี่ยว
ครับ คือบ่ออกอะเรียนตัวนี้แหละครับ
เด่นตัวนี้
ครับ ต้นใบเหลืองก็เพิ่มยูเรียครับ
โอ้ สังเกตเบื้องต้นใบเหลืองบ่เขียวคือหมู่
แมนครับ ขดอกน้อย จันออกน้อย เพิ่มตัวกลางครับ
ค่ะ
ขันมันบ่หวานก็เพิ่มตัวท้ายครับ
วิธีเบิ่งปุ๋ย
ปุ๋ย แมนครับปุ๋ยนี่สามสูตรต้นดอกผลไล่ง่ายๆครับ
ค่ะ
เขากับปรับเปลี่ยนใส่กันเลยเลยครับ ก็ผืนเท่าครับ
โอ
บ่แม่น้ตากเผาครับใส่เด็กเบิดสุพืชครับ
ค่ะ บักพร้าวนี่ก็ต้องการปุ๋ยคือกันกับพืชอย่างอื่นเนาะ
แมนครับ
ค่ะ ถ้าบ่บำรุงก็สิบ่ดกแนวนี้แม่นบ่ลุงหนวด
แมนครับ คือการล่ะครับบักม่วงครับบักม่วงหมางาเดียวก็เห็นบ่ครับ
ค่ะ
นั่นล่ะครับ มันขาด ขาดสารอาหารที่บ่ครบครับ
ค่ะ
กระใส่กระใส่เจเดียวมันจึงหมางาเดียวค้
โอ
รับ
ค่ะ
ตกใส่รอบต้นครับพอได้กินบ่กูเจครับ
อื
ขึ้นบ่กูหาก
ม
ใส่อยู่ซ้ายจะขึ้นคือหางเดียวครับบักพร้าว
ค่ะ
พืชสุดต้นครับเพราะว่าหู้น้ำเลี้ยงมันขึ้นซื่อครับ
อื
มันสิขึ้นเลี้ยงทางเดียวครับ
ม ค่ะ
กระใส่บักม่วงบักม่วงบักม่วงหมางาเดียวมันก็เป็นจังซั่นล่ะครับ
ค่ะ
สารอาหารมันบ่ทั่วถึงครับมันต้องใส่รอบต้นครับ
ใส่รอบต้นบักพร้าวคือกันแม่นบ่ลุงหนวด
แม่นครับ
ใส่รอบทรงพุ่มหรือว่า
บักพร้าวนี่ ใส่รอบช่วงภูมิทุ่นหลายใส่ไกลกวางครับทุ่นหน่อยใส่ไกลๆครับมันจึงจอดไว้ครับ
ค่ะ ทุนหน่อยใส่ใกล้ๆ ใส่ใส่จังไดใส่ในเงาเลยบ่ค่ะ
ใส่ในเงาเลยก็ได้ครับบักพร้าวแต่พืชอื่นใส่ไก่บ่ได้ครับตาย
โอ้ ตายเนาะ
บักพร้าวนี่เฮ็ดได้อยู่ครับ
ค่ะ เห็นมีขี้ไก่นี่ใส่ให้ปีจักเทือค่ะลุงหนวด
ใส่ ปีนี้ใส่สองเทือเหรอครับ
สองเทือเนาะ
แมนครับเทือละสอบ
ค่ะ อย่างบ่ได้ก็ปีละสองสามเทื่อแม่นบ่ค่ะ
แม่นครับใส่
สำหรับขี้ไก่
ใส่ใส่ลายแห่งดีครับใส่ดูแห่งดีครับ
โอ้
เพราะมะพร้าวนี่ใส่ดูแห่งงามหลายแห่งดกครับ
ค่ะเพิ่นมักความเข้มเนาะ
แม่นครับ
เทิงเคมีเทิงปุ๋ยปุ๋ยคอกเนาะ
แม่นครับ
ขี้ไก่ใส่ใส่ใส่ขี้งัวนำได้บ่ลุงหนวด
ผสมผสานไป ทั้งขี้งัวก็ได้ครับ
ค่ะ
ผัดดูกับขี้งัวน่ะก็ดีครับ
ขี้งัวก็ใส่คือกันนี่บ่ค่ะ
ขี้งัวผมไม่ได้ใส่ครับขี้ข้านคุด
ขี้ข้านคุดคือคือคือต้องคุดค่ะคันแม่นขี้งัว
โอ้ยในของมันคุดยากครับ
โอ้ขี้ข้านคุดในคอกมาใส่โอ้ก็เลยซื้อเพิ่น
แม่นครับ สื่อเพิ่นนี่ง่ายกว่าครับ
<laughs> นึกว่าตั้งแต่คุดน้ำโค่นเงาเฮาใส่คุดมาจากคอกโอ้เทใส่เลยคือกันกับขี้ไก่นี่
บอกครับมีมาเทซะเลยครับ บักพร้าวนี่ หากินตื่นครับบ่ต้องขุดบ่ต้องขุดหลุมเลยครับ
ค่ะหากร้อยแม่นบ่
เท่ แมนครับหากเพิ่นอยู่พื้นดินครับ
ค่ะ โอ
กินง่ายครับ
้
เทลงนี่กินเลยครับ
ค่ะ ก็ฝากติดตามช่อง YouTube ลุงหนวด Channel เด้อพี่น้องเด้อ
ครับจะหูยังก็สอบถามได้เด้อครับโดยตรงเลยครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ช่องลุงหนวด Channel ครับ
ค่ะขอเบอร์โทรแน่ลุงหนวด
เบอร์โทรศูนย์ เก้า หก
ค่ะ
ศูนย์ หก สาม
ค่ะ
หนึ่ง เก้า หนึ่ง สามครับ
ค่ะอีกปัจจัยหนึ่งแน่ ที่เฮ็ดให้บักพร้าวดกนี่ลุงหนวด ขึ้นอยู่กับสายพันธุ์นำบ่ค่ะ
แม่นครับตัวนี้โดยตรงเลยครับร้อยเปอร์เซ็นต์เลยครับ
ค่ะ
สายพันธุ์ดีมาหนึ่งเลยครับ
ค่ะ
ดกเตี้ย
ดกเตี้ย
แต่ก็บ่เตี้ยตลอดครับอย่าไปถามหาว่าพร้าวเตี้ยมันบ่มีหรอกครับ
ค่ะ
ขึ้นทุกปีครับ
อืมมันสิสูงขึ้นเรื่อยซุปี
สูงขึ้นไปเรื่อยครับแม่นครับบ่ทอเก่าจักเทื่อหรอกครับ
ค่ะ
มันบ่คือคนเด้อครับ
<laughs> โอ
คนอายุหลายแห่งเตี้ย้แล้ว
ค่ะ อืม
บักพร้าวนี่ หกเจ็ดปีไปเลยสิเริ่มท่วมหัวแล้วครับ
ค่ะ นี่เนาะ ยังบ่ทันเห็นต้นปานใดเด้เนาะลุงหนวดนี่
แม่นครับบ่ทันเป็นต้นอยู่ครับ
ค่ะ บ่ทันเป็นต้นอยู่หมาก โดกแห้งพี่น้อง
นี่ครับ กระทายว่ามัน ตั้งดินครับ
เพียงใด เพียงใดลุงหนวดยืนวัดเบิ่งค่ะ
ต้นนี้มันทะลงครับ นี่มันใหญ่แล้วมันก็สิย้อนลงมาตั้งดินครับจังแซงสิครับเนี่ย
บ่
แม่นครับ
โอ
ตอนนี้มันยังอยู่สูงอ้ยู่ครับเพิ่นว่ามันสิเตี้ยตั้งดินมันแม่นอยู่ครับมันก็มากสูงนะครับ
ค่ะ ค่ะ
แซงนี่มันหนักแล้วมันก็สิย้อนลงมามาตั้งที่ดินถึงดินครับต้นนี้ก็ถึงดินครับ
ค่ะ เพื่อสิ ได้ขายผลผลิตมันก็สิตั้งดินคือกันแม่นบ่โอ้
แม่นครับ มันพอกินนี่เนื้อหนาแล้วสิตั้งดินครับ
ค่ะ
เพราะว่าการนี่เอาบ่อยู่ครับ
ค่ะ
แซงใหญ่ๆนี่ก็ย้อนตั้งดินเบิดเลยครับนี่
เอาจากที่เฮาเห็นจันแหลก นับไปโดนปานใดลุงหนวดเฮาสิได้เก็บหน่วย
ออกจันแรกประมาณ
ค่ะ
เจ็ดเดือนขึ้นครับจังสิได้กินครับ
จากนั้นก็ จากที่ตัดจันแหลกไปแล้ว
อีก
แซงต่อไป
ยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบมือครับแล้วแต่เราดูแลครับ
ค่ะ โอ
เพราะว่าข้าว้นี่มันสิออกจันทุกสิบเจ็ดวันครับสิบ
สิบเจ็ดมือ
แมนครับสิบเจ็ดถึงยี่สิบวันครับ
เอาแสดงว่าคันเฮาได้ตัดผลผลิตแล้วเดือนหนึ่งนี่เฮาสิได้ตัดสองเทื่อผลตี
แมนครับดูแลดีได้สองเทือครับ
ค่ะ
คันดูแลพอดีนี่สองเดือนได้สามเทือครับ
ค่ะ
มันอยู่กับเฮาดูแลครับ
โอ้
ดูแลดีนี่จันทร์เพิ่นสิออกทุกสิบเจ็ดมื้อแล้วครับเร็วที่สุดสิบเจ็ดมื้อครับ
ค่ะ อืม นี่ จันอ้วนๆเนาะ
แม่นครับ
สิบเจ็ดวันออกต่อเนื่อง มันก็สิออกไปให้เฮาเก็บไปเรื่อยๆ
แม่น แม่นครับ
ประมาณจักปีเอ้าลุงหนวด ถ้าเฮาดูแลได้
โอ้ยโดนครับโดนครับขึ้นว่ามันจนเก็บบ่ได้คนเราข้าวว่ามีคำว่าตายครับ
เนาะ
สูงขึ้นไปเลยสามสิบสี่สิบปีเก็บบ่ได้ค่ะโค่นปลูกไม้ครับ
ค่ะ อ
มันปืลูกบ่ยากหรอกปลูกปีสองปีก็ได้กินแล้วครับ
ม สองปีกว่าเดือนนี่อายุ
แม่นครับ สองปีห้าเดือนครับ
ที่เห็นนี่สองปีห้าเดือนเด้อพี่น้องมือนับจากมือลงดินปลูกเลยเนาะ
แม่นครับนับตั้งแต่วันหนึ่งพฤษภามาเนี่ยครับ
ค่ะ เอาต้นทุนหลายปานใดลุงลุงหนวดต้นทุนทั้งเบิดเทิงระบบน้ำเทิงต้นพันธุ์เนี่ยค่ะ
หนึ่งพฤษภาหกสามครับ ไล่ ทั้งระบบน้ำ
ได้จดไว้บ่
ทั้งอันนี้มาเดี๋ยวนี้ซีไลเบิร์ดแสนสามครับ
แสนสาม
ครับซีไล
สี่ไร่เบิดแสนสาม
ตั้งแต่มือปลูกฮอดมือนี้แหละครับใช้ปุ๋ยเธอสุดท้ายที่ไล่มาครับเบิร์ดแสนสามครับ
ค่ะ ค่ะ แสนสามหมื่น
แม่นครับ
ถึงมืออีกอีกบ่โดนเนาะก็ได้ขายผลผลิต
อีกบ่โดนก็ได้กินแล้วครับ
ก็คือ
บ่เกินแสนหาได้ทุนขึ้นเลยครับ
ค่ะ โอ้
สี่ไร่
บาทนี้ก็ฐานั่งนับเงินเนาะ
แม่น
<laughs> พอค่ะเพิ่นสอบถามมาแล้วแม่นบ่ค่ะ
สอบถามมาอยู่นี่เพิ่นให้เพิ่นว่าเจ็ดบาทครับ
โอ้
แต่สองอันมาน้องสาวขายอยู่หันว่าสิบเอ็ดกับสิบสองบาทครับสองอันมาครับ
ถ้าเฮาเอาขึ้นไปเองแม่นบ่
แม่นครับเพราะว่าจากสวนลุงหนวดไปสองอันมาประมาณสามสิบโลครับ
ค่ะ ไปเองเลยก็ได้
ไปเองเลยก็ได้ครับ
ค่ะ
พอน้องสาวเปิดร้านอยู่หันครับ
โอ้สิบเอ็ดสิบสองบาทนี่ได้ขายราคานี่นี่สุดยอดเนาะ
สุดยอดครับสุดยอดครับ
แต่ว่าพูดถึงว่าเจ็ดบาทนี่ก็ราคาดีเลยแหละสำหรับบักพร้าวแม่นบ่
เจ็ดบาทก็ดีครับแม่นครับ
อืม
แต่หาบาทก็ผ่านแล้วครับใครก็ปลูกมันแล้วแม่นแม่นครับ
ผ่านแล้วแม่นบ่ลุงหนวดใครก็ปลูกมันแล้ว เพราะว่ามันก็สิออกผลให้เฮาขึ้นไปเรื่อยๆเนาะจ้ะเนาะ
ครับ
โอ้เอาได้ความหูน้ำหลายเติบจ้ะพี่น้องผู้ใดอยากเปลี่ยนพืชก็ลองเบิ่งจ้ะทดลองเบิ่งพื้นที่มันปลูกได้ทุกสภาพดินเนาะลุงหนวดเนาะ
แม่นครับ
แบบว่าต้องยกอิหยังก่อขุดร่องขุดคลอง
บ่ต้องขุดร่องครับเพราะพื้นที่สูงขุดก็บ่มีน้ำครับ
ค่ะ
เปิดน้ำจะได้ก็บ่เต็มครับ
ค่ะ
มันซึมเพราะว่ามันสูง
อืม
อยากรู้ความรู้เพิ่มเติมก็โทรมาสอบถามโดยตรงครับหรือสอบถามใต้
แต่คลิป
ช่องลุงหนวดใต้คลิปลุงหนวดได้ครับ
ค่ะ
อยากรู้หยังถามมาได้เลยครับ
ค่ะค่ะ เรื่อง
เฉพาะเรื่องของข้าวกับยางพาราครับ
ค่ะ
มีสองเรื่องนะครับ
ค่ะ <laughs> อ่าขอบคุณลุงหนวดหลายๆค่ะคลิปนี้
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
จ้า